ดอนปู่ตา
ลาบ ครับได้
อ่ะสวัสดีครับ
บ่ได้มาโดนน่ะ
ท่านผู้ชม เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลก
นะครับ
มาหนุ่มอาร์มปะต่อยมาวินพ่อทองแหล่มาขอโชคขอลาภกับศาลปู่ตานะครับเนาะไป
สวัสดีครับลุงบ้านสวัสดีครับผมเอาไปไปตาต่อห้อง
ยุงกัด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 ก่อน
แมน นี่สอนน้ำปูตา เพิ่มเยอะ
ไป
ไปแล้วค่ะท่านผู้ชม
อืม
เอาเตรียมแนวไหวแนวหยังมา
แมน
เตรียมแล้ว
เตรียมไป
เอา
เตรียมแล้ว
โอเค นี่ครับด้านนี่ศาลปู่ตา
ได้ยังบ่เอาต่อย
เหนื่อย
เออศาลปู่ตาผู้เพิ่นอืม นี่ล่ะศักดิ์สิทธิ์อย่างคักมาเที่ยวใดบ่เคยผ่าน
นี่ก๋วยเตี๋ยวเขาเต็มๆเนาะของท้องแรงเนาะ
โอ้ยไป
ไปเขาครับเลย
นี่นะเพิ่น
เขาบ่ได้มาโดนเหรอดิ
โดนแล้วบ่ได้
บ่ได้มาโดนแล้ว
คันมา
บ่ได้
คันโดนๆมาหนึ่งแห่งคักเพิ่นยังสิเข้าสามตัวตัว
เออโดนโดนมากค่ะ
เออโดนๆมานี่เพิ่นเพิ่นยังให้เข้าสามตัวนี่ครับท่านผู้ชม ครับด้านี่ศาลปู่ตา
อืมคือหกคักแต่
แสดงว่าบ่ค่อยมีคนมา
แสดงว่า บ่ค่อยมีคนมา
นี่ครับ
นะครับท่านผู้ชม
โอ้มีมีอยู่เพิ่นมาเลี้ยงคำหมากคำพูอยู่
โอ้
อืม
นี่ครับเด้อ
หืม
เหม็นยังอ่ะ
ไส
จะกินนี่
เฮ้ยอยู่ไส
ที่วางครับ
ดูทางนี่
ครับเด้อ
เหม็น
เป็นหยัง
ลูกอาว่าเป็นนี่
หยัง
ไปกินนี่กินอ่ะ
หยังพอนะ
แบบไหน
เอาเลยนั่น
เดี๋ยว ของเจ้าทรยศเจ้าของบ่
บ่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 อาทิตย์ดีกินดี กินดี
เดี๋ยวครับเด้อ
ดูห่างอีดีกินดี
ได้กินอีหลี
นี่ครับเด้อ
ขึ้นหินดังได้บ้างนี่
เอาน่ะ
อืม
ท่านผู้ชมกินนะท่านผู้ชม
อืม
อืม
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยิน
ถ้าว่าเอาเอาได้กินถูกอ่ะ
หืมบ่ทันได้จุดธูปเด้
เฮ้ย
เอา
ท่านผู้ชม
เสียงอยู่หมองคุณหมองพอทองแลเคยไปโดนโน่นนี่นะครับเนาะท่านผู้ชม
เอาได้กินถูกด้วยอ่ะ ได้กินถูกได้กินถูก
อยู่ทางนั้นแหละพอทองแลบ่กล้าย่างไปเด้นะ
ได้กินธูปแต่ว่าเราบ่ทันได้จุดธูป
นี่ครับท่านผู้ชม
ได้กินถูกเลยเยอะต่อย
อืม
อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาเนาะครับเนาะศาลปู่ตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยค่อยไปดูตามจุดตรงนี้ท่านผู้ชมนะค่อยไปดูตามจุดต่างๆนะครับ
ผู้ศักดิ์สิทธิ์
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่ามีอะไรเอ้า
อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาครับ
มีเงินตอนนี้
บ่ได้
หืม
บ่ได้เตรียม
เอามีเงินจักบาท
ค่อยเตรียมไม้กวาดมาเลยครับท่านผู้ชมเลยเพราะว่าบ่ฮู้ว่าสิ
อืม
หนึ่ง
ออกปานนี้
เฮ้ย
สอง
ฮะบ่กอกโลนบ่
อยู่ถึงบักกวกล้วน
เงินหกบาทอ่ะ
บักกอกโลน เงินหกบาท
เงินหกบาท
หลักหก
หกบาทกองละสาม
หืม
กองละสามสองกอง
อืมสะ
อืม
หกสามสาม
อืมสามสองหก
กองละสามสองกอง
อืม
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 หกบาทหกกับมันล่ะ
อืม
อืม
กองละสามสองกอง
ครับเด้อ
มันมีสองเด้
หกสามสาม
หกสามสาม
สองกอง
สองกองหกสองสามหกสามสอง
อืม
เออ
อ่าเป็นไปได้ก็เป็น
หรือหก
เป็นไป
ความเชื่อ
สามสาม
ได้หมดแม่นแม่น
ส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณใน
มันปะ
สามสองหก
การรับชมนะครับท่านผู้ชม
อืม
เราต้องเลยตี
สามสองหก
โอ้อาใส่เทียนกับมีทนี่
อืม
เอา
นี่ครับเด้อ
นี่มึงนี่ไหม
เอาเลขใส่เทียนกับมีนี่แม่นแม่น
นี่ท่านผู้ชมใส่เทียน
เออ
เพิ่นเคยให้แม่นเด้
ท่านผู้ชมเห็นใส่เทียนอะไรเห็นใส่เทียนปะ
เลขใส่เทียนนี่เคยเข้าเด้
เออไม่มีไม่กวดอย่างมากถ้าพวก
อืม
อันนี้เป็นเลข
สาร
แม่นนี่ใส่เทียนท่านผู้ชม
เลขหนึ่งนี่ตัวยาวๆนี่
แม่น อันนี้เลขยัง
อันนี้เป็นเลข
อืม
เลขเจ็ด
คนมาปรุงขันหาอยู่อ่ะ
อืม
อันนี้เลขเก้าบ่
แม่น
เอาอาม
หืม
นี่ไง
อิหยัง
ว่าแม่นตัวเลขบ่นี่
ใส่ใส่ฮะ
ผู้ใดมาอยู่
เฮ้ย
เป็นยังอ่ะ
อิหยัง
บ่รู้แล้ว เรียนก่อนเลยล่ะ
ท่านผู้ชมไม่มีอะไรนะเราก็เงียบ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 ไว้
ไม่หยัง
คือถ้าเจออะไรจะจะจะไม่ค่อยอยากจะทักนะคือผมพยายามจะนิ่งๆไว้แล้วนะครับผมนะ
ครับเด้อ
บอนี่แม่เอาเห็นเป็นตัวเลขนี่นี่แม่
เฮ้ย
ปูตา
ยุยังยุผ้าหวานบ่
ไปตองแหงนี่แม่
น้องนี่เพิ่นมาเลี้ยงข้าวหมาก
โอ้โหท่านผู้ชม
เฮ้ย เอาเด้อระวังเด้อหมูเจ้าจะไปเด้อ
กิ่งไม้หล่นยางแรง
มันสิเบิ่งเลขแล้ว
วาย
นี่
ไม่เป็นไร
บ่นี่
นะครับเด้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มามาขอโชคขอลาภพระเจ้าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเบิ้งกันเลยห้องเอาวิน
เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวจะเบิ้งเดี๋ยวจะมาส่องเบิ้งว่ามีบอกมีเด็ก
มีแล้ว
เดี๋ยวจะมาเบิ้ง
เอานี้จังคนมาเบิ่งนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเขาทำพิธีบอกบอกเก้าเป็นก่อน นะครับทำพิธีบอก
มา
แสดงว่าเพิ่นว่าไหนเบิ่ง
เก้าเป็นก่อน นั่น
เพราะว่าเสียงตัวๆต่างๆมา
เนียน
อืม
เอาจุด
ไป
แล้วก็
มาเตรียมเตรียมของก่อน
ท่านผู้ชม
นี่มีใส่เทียนนะ
ไปขอโชคขอลาภนำกันเนาะไป
นะครับท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้
สวัสดีครับ
สวัสดี
อ่า
ชมนะครับ
ทุกๆช่อง
ทุกทุกท่านนะ
เอฟซี
สวัสดีทั้งสาม
ครับผมนะ
ทุกท่านอ่ะ
สี่ช่องเลยนะครับสวัสดีช่องหนุ่มอ่าพ่อทองแหล่ด้วยนะครับ
ทั้งสี่ช่องนะครับเนาะขอทองแลรายงานตัว
อืม โอ้
สวัสดี เอฟ ซีทั้ง
เลยละเนี่ยตามถูก
ช่องหนุ่มอาร์มช่องพ่อต่อยด้วยนะครับช่องพ่อทองแหล่ช่องมาวินชาแนลนะครับผมทั้งสี่ช่อง
นะครับ ไม่ไม่ผมติดไหมโอ้ไม่ติดอยู่นะโย
ค่ะ
test โย test โอ test โอเคนะครับ อืม เป็นประมาณนี้ โอ้ยบรรยากาศว่างเวง
เฮ้ย
ตื้นเจ้าของ
เอา
เดี๋ยว
ไม่บอก
ผมเปิดไมค์จะโตครับผมอยากท่านผู้ชมบ่ได้ยินเสียง
บรรยากาศว่างเวง เปิดไม่ไป
เปิดแล้ว
โอเคนะครับท่านผู้ชม คือผมสำรวจดูแล้วนะครับท่านผู้ชมนะที่ แล้วแล้วก็มีเมื่อกี้เห็นเราเห็นเลขโต๊ะเนาะ
แม่น
เลขโต๊ะใกล้ๆเห็นเป็นสองสี่แปดท่านผู้ชมเห็นเป็นสองสี่แปดแล้วก็มาวินตรงนั้นเดี๋ยวเขาไปส่องดู
หมองเสียบอันนี้อยู่ไส
เพราะว่าให้สังเกตดูนะว่า อาวิน ที่เท่าที่เคยมาไทยถ้า
ปองนมปองนมก็ได้เยอะไป
ท่านผู้ชมจำได้ไหมที่ผมเคยมาถ่ายแล้วก็ส่วนใหญ่
เสียด้วย
ที่เลขเพิ่นจะเข้าเนาะจะเป็นเลขใบตองที่เพิ่น
เห็นคือจังคนกลเป็นหยังไง
เออ
มาหาอย่างย่ามนี่ขี้โป้มสิ
อาเมียขาว
หืม
ใส่อาวิน
นี่ไส
ผมมีเด้
ไม่เห็น
กูขี้โป้มสิ
เขาต้นไม้ต้องหันนะท่านผู้ชม ไม่มีนะท่านผู้ชม
เฮ้ยเพื่อเอาตาฝาด
ฮะ
ต้นไม้ไหน
ฮะ
โอ๊ย
โอ้ยห้าหกเลย
โอ๊ย
โอ้ย
โอ้ยมือนเปียกกล้วย
มือเปียกกล้วย
โอ
โอ้๊ย
โอ้ย
ท่านผู้ชม
เปียกกล้วย
หาเลย
เปียกกล้วยกับมือเนาะ
เออ
อามมุน
เจ้าเป็นไปได้ด้วยเหรอ
มือเปียกกล้วย
เปียกกล้วยท่านผู้ชม
โอ้ยเนาะ
กล้วย
เปียกกล้วย
กล้วยน้ำว่าผู้ใดเอามาถิ่มนี้
เปียกกล้วย
โอ้ยมันหาว่ากำดักกันชัวโอ้ยเนาะ
นะ
เปียกกล้วย
อืม
โอ้ยถอยหลังไปมือน
โอ้ย
กล้วยเปียก
บอมึงหันก็เห็นว่าอีเห็นอีหยังเล่นเบิ้งช่องเบิ้งนะ เออ อุ้ยเนาะอยากจะไปทัวร์หรือเปล่าเอาวินบอกว่างไว้
โอ้เบิ่ง ถอยหลัง
บัว
กินกล้วยกับทิม
แสดงว่ามีกระรอกกับแตมากินกล้วยแล้วเอา
กล้วยเพิ่นเขามาไหวเนาะ
หงายหลังเลยตูบเลยบางหัน
แมนที่มาไหวปูไหม
หงายหลังเลย
หรือว่างได้อ่าน
แต่ยินเสียงเลยนะอ่ะ นี่แล้วได้ยินเสียงอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชม
โอเคโอเคโอเค
มะกอก อืม
อีหลีดิ
ว่ามันประกอบโลนบ่
มะกอกหลายปลา
เออเออเออแมนยูบักกอกหลายท่านผู้ชม
ประกอบสุก
มะกอกหลาย
ประกอบสุกโลนเอ้า
นะครับเฮ้อ อ่ากำลังจุดทุเทียนเทียน้ลมได้บางหัน
โอ
ฮะอามนะท่านผู้ชม
เบิ่งกล้อง
แป๊บนึงนะ
ใคร
เฮ้ยเอาวินเห็นอยู่เห็นอยู่
เป็นยัง
เห็น เห็น
เป็นวะ
แมน เห็น
อิหยัง
ชุดขาวเลยดิ
ว่าเป็นยัง
เป็นผู้เฒ่าสร้างไม่ก็เฒ่า
ใจเย็นใจเย็นเอาวินครับใจเย็นเอาเอามา
เขาต้องแลเห็นบ่มัน
บ่
ใจเย็นยังแห้งเลยเอาวินใจเย็นยังแห้งเลย ปาด
เฮ้ยเดี๋ยวคล้ายๆผู้เฒ่า
ตาฝาดบ่
สร้างไม่ก็เฒ่า
บ่ฝาดอาบ่ฝาด
ชุดขาวเลย
ผมเห็นท่านผู้ชม
ชุดขาวเลยบ้านน่ะ
เห็นดีๆอา
เอา
พอไปยังอาเดี๋ยว
พระพระเอายางไปเบิ่งไหม ต้นไม้ไหม
ฮะ
เฮ้ยบ่ต้องไป
ไปเบิ่งว่าไม่หยังบ่
เอา
บ่ต้องไป
มาไหวตะควัน
อีหลีบ่
มามาขอ
มาวินชาแนลมา
เอาเดดีอาวิน
มัน
สงสัยบ่อยากคนมาแกล้งซะนี่
ครับเพิ่น
เดี๋ยวเขามาเก็บไปเบิ้งเขาไปเบิ้งเขาเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นเตือนเพิ่นเตือน
อยากคนมาแกล้ง
เอาวินไปกันนะ
ไปใช้
มันมีหยังเนาะ
นี่ยังบ่ นี่ยังบ่วะ เดี๋ยวผมท่านผู้ชม
อืม
คือผมไม่รู้ว่ามีคนมาแกล้งหรือเปล่า
ต้นไหนเพิ่นเห็น
นี่ยังผมมีบ่
ต้นนั้น ว่ามันเห็นนั่น
แม่นบ่
บ่มีอ่ะ
ผู้เฒ่าย่างอยู่ต้นไม้ คือบ่เห็น
เอาพอต้องเรียกบ่เห็นน้ำหมู่เด้อ บ่มีบ่เนาะ
บ่มีดอก
ไอ้นี่กันนะจับดาคอยจับดาคอยจับดาคอยจับ
เอาหยังหยังหยัง อีหยัง
จับดาคอยจับอะไรดีจับดาก็ฮะนี่รูปมันนึงนะ
เอ้า คือบ่เห็นหยังบ่เห็นหยังนี่ก็ยังสิมาจับดาบเจ้า
จับดึงกางเกงไปจับดาดึงกางเกงบอกพิษดึงกางเกงแล้วมั้งฮะนี่ดึงส่วนนั้นนี่ดึงแบบนี้เลยดึงสีเลยมั้งฮะนี่
เอา โอ้
โอ้ย
เอา
เออนั่น โอ้ยสิรอดมาแล้วมั้งเฮาเพราะว่า
หืม
เฝ้าขอเด้อ
ผมจะทางไหนวะเรานี่ คุณผู้ชม
เฝ้าขอ
เฮ้ยฟังไปไป
สวย
มามา
จุดธูปจุดธูปบอกเก้ากันก่อน
บ่มีหยังยา
บ่มีหยัง
จุดธูปบอกเก้ากันก่อนอ่ะ
ผมไม่เห็นเลย จะว่าดึงดึงเพลงทีละเขาจับหาก่อนนะปุ๊บอะชุบทีเลย
อืม
แบบนี้เลย
เพื่อนอย่าทวงภูขานะครับเด้อปูตาพวกภูขามา
นี่เอาวิ่งเขาเจอของจริงเลยบอกเลย
เออลูก มาขอโชคขอลาภนั่นล่ะ
บุญท่านผู้ชมครับ
พาเอฟซีเพิ่นมา
คือผมมาถ่ายทำคลิปท่านผู้ชมนะคือเราต้องสำรวจดูก่อนว่ามีคนแกล้งเราหรือเปล่านะครับมีคนแกล้งเราหรือเปล่าเราต้องสำรวจดูดี
บอกว่าอย่าไปเด้
เออ
เดี๋ยวหันใจก่อนนะ
แมน ผู้อาย องโตเด้อไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับท่านผู้ชมไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะของแบบนี้นะไม่ใช่มาเล่นเล่นๆนะนะครับไม่ได้มาเล่นเล่นด้วย
โอ้ยเอา
อาอา
เอาหายใจแห้งเลย
หืม
ไม่ยังพอแล้วเลย
ติดยังไงล่ะ
ปู
คือไปอยู่หัน แล้วก็ยิ้มใส่พอท้องเลยอะ
อืม
อ่ะ
ปู
ไป สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาบอกเพิ่นมาวิทย์แนว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ตาเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานทั้งสี่ช่องกะได้เดินทางมากราบคารวะ ปู่ตาซึ่งเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีอิทธิฤทธิ์หูแก้วตาทิพย์ มื้อนี้ลูกหลานนุ่มอามคนเดิมมาวินชาแนล พอทองแลคนเดิมป้าต่อยคนมีเส้น ซึ่ง เป็นผู้ที่เสียมั่นเสียถือนับถือปู่มาโดยตลอดและก็ได้
ไปนะ เดี๋ยวเอาวิเดี๋ยว เดี๋ยวมันเดี๋ยวเลยเดี๋ยวว่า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 
มื้อนี้ลูกหลานก็ มาขอแนวทางมาขอโชคขอลาภเพื่อไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านขอให้ปู่ให้ได้โชคสามโตตรงๆเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ได้ไปฝากไปตอน เอฟ ซี สุผู้สุคนโดยเทินสา
สาธุสาธุ
ธุ
สาธุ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 เด้อปู่
เลขก็อยากได้ บ้านก็อยากกลับ
ย่านก็ย่าน
รวยรวย
อืม
สวยงาม
เลขก็อยากได้บ้านก็อยากกลับ กลับเมียบ้านไปไฟดับหุงข้าวกินไม่ได้จ้อย
หือ
ไหนแม่งแง่งในจอ
กินเขาไปนี่
ฮะ
หุงเขากินบ่หุ
กินเขาไปนี่
ว่าได้กินเขาเด้
หุงเขากินบ่ได้
นั่นไหนกินเขา
เพราะว่าไฟมันดับ
ไฟดับ
เม่น
อ๋อ
เม่นไฟบ่ดับก็กินบ่ได้ข้าวสารเบิด
เนี่ย
เออแมนอยู่
โอ้
อืม
มาเดี๋ยวยังเอง โอ้ใจเต็มแห้งจอยอีหลีเอาดึงอย่างแห้งเลย ดึงหรือหรือว่าถ้าอธิษฐานว่า
บ่แม่นอันนั้นอันงาไม้ของกางเกงบ่
คิดเออเอาไปคิดก็จากไหน
งาไม้เกี่ยวแหม
อ่ะเพราะว่ามันไม่มีน้ำขัดเข่า
เป็นไปได้เบิด
เออ
หรือว่าน้ำขัดเข่าดึงเข้า
งาไม้ของ
ก็เป็นไปได้ถือว่าไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
อืม
คิดว่าน้ำ
อ่ะ
ฮะ
มันเดี๋ยวว่า
เสียงหยัง
เอาวินเอาวินท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูเอาวินเอาเอาวินส่องไฟไปส่องไฟไปได้วินส่องไฟเลยส่องไปเลย
ไม่ได้ยิน
อยู่หลังรถเอาวิน
เดี๋ยวไฟข่อย
เห็นหลังรถแบบแบบงานเขาอยู่ เห็นเลย
เป็นหยัง
เห็นยางเขาไปหลังรถ
ชุดขาวป่ะนะ
ขาวขาวชุดขาว
เออ
เห็นเห็นเลย
เบิ่งในกล่องบ่
อืม นั่นฮะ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 
เออ ใส่
หมอนี่คือตาดีแต่
โอ้ตาดีเนาะ
ไม่เป็นยังนี่ไว้ไม่มีอะไร ถือว่าผมมียังเกิดขึ้นเดี๋ยวเขาขีด เขาเพราะว่าบางทีเนี่ยขีดไม่อยากทัก นะครับบางทีไม่อยากทักนะครับผมนะ นะครับ เอ้ยเข้าขยเงาไปเดี๋ยวบางหัน
บ่
บ่
เอา
เอาบอล
เชิญท่าน ขอเป็นสามไม้
โอ้ยเลี้ยวขึ้นไปจั่งซี้จั่งคนโผล่เบิ่งมีแต่หัวออกมาน่ะ
เป็นเรื่องกระต่อยเจ้ากระที่ไปทัว ระวังเจอของจริงด้วยเจ้า
เอ้ย โอ๊ย
ออกมาแล้วครับ
หมายอะไรครับ
เอา
หมายแรกท่านผู้ชม
ตัวไหนตัวไหน
หมายเลข
แจกครับ
สองครับ
หมายเลขสอง
หมายเลขสองครับผม
หมายเลขสองครับหมายเลขสอง
หมายเลขสอง
หมายเลขสองนะครับ
สองนะ
นานๆทีนะครับหมายเลขสองเลขเซียมซี่ปูตานะครับท่านผู้ชม
สองหรือเปล่า สองครับท่านผู้ชมหมายเลขสองนะครับ
หมายแรกหมายเลขสองเอา
ฮะ
หมายเลขหมายเลขสองล้วนลงลางผมได้ยินเสียงเอียงห้องผู้บรรหัน
ได้ยินเสียงปะ อืม
หมายเลขเอ้า เลขสองอีกแล้ว หมายเลขสองครับท่านผู้ชม
นะครับ
หมายเลขสอง
เออไม่เลขสองเลขสองเองนะครับท่านผู้ชม
หมายเลขสอง
สองสองนะครับ
สองสอง
ได้ยินเสียงอีกแล้วอ่ะ ว่าเป็นอย่างว่าเป็นอย่าง
เอา หนึ่งที่สาม อันบ่เก้าเก้าหกทุกอย่างได้กัน
อืม
เห็นบ่
ใช่ล่ะ
พูดเลย
อยู่ไสน้อพุ่น แม่งเขาไปเอาแม่บัดนี้
เฮ้ยมาวินเจ้า ผู้น้อยๆ
เสียวิน
ผู้น้อยๆใหญ่เติบ
เห็นปะ
เห็นอยู่ในใน
ผู้น้อยๆหมอบเข้าไป
โอเค สองยัง
เป็นเป็นเก้าหรือหกพอต้องเรียนเราลองท้ายไปบ้างกัน
สองอีกแล้วน้องบาม
เอา
ตองสอง
คือเบิ่น
เป็นไปไหนเลย
สองสามโต
สองสองสอง
ตืดตืด
คือว่าจังสัน
คือว่าจังสัน
นี่แหละท่านผู้ชม
ปาทีโท
อึ่งเลยดิ
นี่แหละ
สองสามโต
บ่เคยพอของกินเสียเลย
เลข
บอ
พอต้องเลย
เขย่าได้
อึ่ง
แบบนี้สิเป็นเลขรางวัล เลขแบบนี้สิเป็นรางวัลใหญ่
เป็น
อืม
ของท่านผู้ชมเจ้าที่เป็นของไผ่นะครับท่าน
ไปได้นะท่านผู้ชม
โอ้ตองสองแล้ว
ผู้ชม ไว้โชคดีนะครับเด้อ
พอต้องเรีย พอต้องเรียจำได้บ่เลขอ่าปีนี้นี่เลขเลขเป๋าออกรู้เด้
ครับ
บ่ว่าสิเป็นหนึ่งหนึ่งบ่
ครับ
หนึ่งหนึ่งหกหก เจ็ดเจ็ด
อืม
อืมนั่น
บ่แน่เด้งวดนี้สองสอง
บนนี้
อืม
สี่สี่บ่งวดบ่หันสี่สี่เห็นบ่
สองสอง ครับผม บัดที่
ท่านผู้ชม
สองศูนย์สองออกมาแล้วบ่
แม่น
สองสองยัง
มีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอาเลยท่านผู้ชม อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ อ้าวปูเอ้ย
ไป
ตองสองท่านผู้ชม
เดี๋ยวหันกล้อง เดี๋ยวกลับกล้อง ไปดูกันเลยเลขทูปครับผม
มาท่านผู้ชม
ไปนะครับท่านผู้ชม
ไปเบิ้งเลขทูบน้ำกัน
เลขทูปเหมือนไปไหม
ไป
ไปไปแล้วไปแล้วน้องบาม
เลขธูปใกล้สิหมดแล้ว
ไปเบิ้งเลขทูบกันนะ เบิ่งกันนะเพิ่นให้จังไหนว่ามา
โอ้แต่บ่น่าเชื่อเนาะเลขเซียมซีแหมตองสองแหม
ตองสองตี
ไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเลขทูปนะครับท่านผู้ชม
ตองสองเลย
เลขเซียมซี่ตองสอง
เลข
เรียนตองสอง
เซียมซีเมื่อกี้ตองสองนะครับ ตะพัดผมเห็นคลิปมากเลย
เฮ้ย
เอาเบิ่งเลขธูป
พอต้องแล
หืม
อยากได้อยากออกไป
หัวตะพ่อตองสอง
ตองสอง
ครับ
อ้าวเลขธูปแหม
ตองสอง
คือตึงแน่เลยงวดนี้
เลขทูป
เอาเอาเอา
เอ้า
เอาละท่านผู้ชม เฝ้าเบิ่งเด้อ ขอต้องแลขอเบิ่งก่อนหมู
เสียงอย่าง
อิหยังกำลังสิเบิ่งเลขธูป
ตั้งท่าแล้ว
ว่ามันหนูว่ะ
มีนะครับ สี่หนึ่งหกครับ
โอ้ยตกใจเบิดเลย
เรียกทูบ สารปูตาสี่หนึ่งหกนะครับ
อ๋อ
ไม่เป็นไรท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม นี่สี่หนึ่งหกอ่ะ
ผมคิดว่าหนู
นี่ออกมาแล้ว
ไม่ได้เลย
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลข
ไม่หนูใช่ไหม
สี่หนึ่งหก
กลางก้อนไหมใช่ไหม
เรียกเซียมซี่ตองสอง
อ่ะว่ายังว่ายังอ่ะ
ไปไปเบิ่ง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 เลขถูกเบิ่ง
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
เบิ่งเด้อครับเด้อ
สี่หนึ่งหกหรือว่าสี่เจ็ดหกเนาะค่ะ
เห็นปะ
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
เบิ่งขอดอกไก่แหล่นะครับเด้อ
สี่หนึ่งหกท่านผู้ชม
วาย
โอ้สี่หนึ่งหก
อืมเลขทูป
นะครับท่านผู้ชมเลขทูบหนึ่งกับ เจ็ดพี่น้องกัน
นั่นมาวิน
หกกับเก้า ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
ฟังมาวินเราก็พ่อแล้วครับอืม
ครับ ตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
อืม
เด้อ
อ่ะตามนั้นนะครับ โอเคนะครับ
เฮ้ย
เอาเอาเอา
ท่านผู้ชมโอ้
อาม
เอาแล้วงานนี่บัดที่นี่
โห เดี๋ยวนะ
หักบ่บัดที่นี่
อามยัง อามยังมัน
บัว
เก้าอี้
คือปัญหา
ผู้ใดไปสุกอามบ่
บัวจับ
คือมาทางสีที่นี่
จับไฟฉาย
กำลังเบิ่งอันนั้นนี่ไหมกำลังเบิ่งไอ้เลขถูกอยู่ไหมขอโทษนะ
มาเบิ่งต่อ จะตื่นใจถ่วงผู้ขาครับให้เบิ่งผู้ขาเบิ่งจะก่อนนะครับเนาะ
ตกใจเลย
ที่ที่ที่เอาไปเห็นเลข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 อยู่มอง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 ไอ้
ใส่ มองนี่นะ
ข้างๆเลย
มาวิน
อ๋อที่
เอา
มองของ
เป็น
บ่ค่อย
หมาคำพูด
เบิ่งซองเบิ่งพระนี่เพิ่นก็เหลียวเบิ่งข่อย นะครับเด้อ
ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดบ่ ศูนย์เก้าเจ็ดบ่
แต่ว่าศูนย์
หรือศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์หาเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ด
นี่ครับหลวงปู่องค์นี้นะครับเด้อที่ว่า
ศูนย์หาหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง
แสดงว่าบ่ฮู้ว่าผู้ใดมาเขียนตัวเฮาไว้เด้อนี่คือว่า
ศูนย์ห้า
บ่แม่น
จังซี่นี่มัก
เจ็ด
ที่ว่ายิ้มใส่บ่ต้อง
มักออกนะ
คือเคยเห็นแบบ
แลนะครับ
มัก
ศูนย์
นี้
ออกเด้
ห้าเจ็ดหรือว่าศูนย์
คือ
นี่นะครับเด้อ
ห้า
คือบอกไงเคยเห็นแบบนี้มันแล้วก็เข้าพร้อมนะ
เออ
ท่านผู้ชมคนไหนที่เคยติดตามมันจะรู้เลยว่าว่า ถ้าเคยเห็นเด็กที่ใบตองแต่ดังเดิมที่ผมเคยทายเนี่ย
เข้าเลย
ออกได้เขาได้นะพอเนาะ
มองเพิ่นปู
มีไม่เห็นเป็นอีหยัง
เนียน
มองเพิ่นปรุงผ้าหวานแม่นบ่
เป็นศูนย์เก้าศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดหรือศูนย์เก้าเจ็ด
มองหันเข้าประจำเด้อครับเด้อมองหัน
โอ้ศูนย์เก้าเจ็ดหรือศูนย์ห้าเจ็ด
ตัวห้านี่เป็นเก้าก็ได้นะ
นี่มันกระดาษนี่บ่ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับ
โอ้ย
นี่แหละครับผม
เอาเดี๋ยวงานนี่
คือพากัน
อะไรอีก
เร็วๆเฮาเรียก
ค่อยบอกเลยครับ
อะไรเหรอ
มาบอกมาบอกมาเก้าเพิ่นแล้วก็มาเบิ่งเลขธูปลา
โอ้ยตกใจเลยนี่
โอ้คนลุกท่านผู้ชม
ต้องกระดาษ
คือผมทำอะไร
แผ่นนี้อยู่
นะครับ
หันมาหน่อยคนนี่
โอ้
เนี่ย
แลนเราได้นี่
ผมมาคนอีหลี
สาธุเด้อดอนปู่ตา
เอา
ลูกหลานมาขอโชค
เอาไม่ไม่
ครับเด้อ
ขอลาภก็อย่าตื่นอย่าทวงเด้
อหย่างนี่คือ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 ตัวเลขแท้
อ มาขอโชคขอ
หยังมาวิน
นี่ไหม
ลาภขอสามตัวตรงๆ
เฮ้ย
นี่
เลยเด้
ไม่อาย
อปู่เอ้ย
ติดต่อไหม
ไม่งั้น
ท่านผู้ชม
เจ้าภูมิ
มาเบิ่งต่อใหม่ก็นะมาวินว่าคือคือตัวไหนเหรอ
โอ้ งาใหม่คล้ายๆตัวเลขนี่ว่าแรนี่
ห้วย
เป็นเป็นเจ็ดหาเก้าได้นี่
เอาเรื่องงานนี่บัดนี้นี่
นี่
อ้าวมิดมิด
เอา
อ้าแปลกเนาะ
โอ้
เบิ่งได้ท่านผู้ชมโอ้ยส่องมาไกลๆ
จู่ๆมีมีมีหญ้าไม้มา
หืม
นะ
มาหัก
เออก็เป็นความเชื่อ
นี่ครับ
เจ็ด
ส่วนบุคคลโปรดใช้
ธรรมชาติ
ห้าเก้า
วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
เจ็ด ห้า
เก้า
เก้า
นะอ่ะ
อืม
เฮ้ย
นะครับ
อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดแหล้วเนาะ
พุ่นสี่ตัวคือสามตัว
เอา
เบิ่งขังเด้อ
เอาทางนั้นแม่
เจ็ดห้าเก้า
มันมีไม้อีกอยู่เด้อ
เอาไม้ตัวนี้เป็น
จัก
เออเป็นซื้อคิงนิ่งเป็นเด็กหนึ่ง
โอ้ดีเนาะ
สี่เกตเก้าแล้วเป็นยังอีก
โอเคท่านผู้ชม นะครับ
เป็นหนึ่งคือเกียรติเกียรติตี
ตามนั้นเนาะ
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการ
ลังกาบ่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับ
รับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นท่านผู้ชม นี่แหละครับเด้อนี่
อืม
ชมนะคะ
บ่ต้องแลเห็นเจ็ดห้าเก้า
ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะ
เจ็ดห้าเก้าสองเอานี่คือบ่ต้องแลทวง
อ๋อ
นี่นะครับเด้อ
อ๋อ
เจ็ดห้าเก้าสอง
นี่ล่ะแต่ละคนก็เห็นบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ
นี่
อืม
เฮ้ย
เอาเรื่องงานนี่มาที่นี่ระวังเด้อทางนั้นมองพอต้องแลบ่กล้าไปเลยบางหันน่ะ
เอา เฮ้ย
เออ
มองหันแล้วนะเฮ้ยดังอยู่ไสบางหัน
โอ้ยพูนดังอยู่ทางพุ่น
ท่านผู้ชม
ทางสังกะสีแหม
เบิ่งกันนะ
โอ้ยข้อยก็ย้านคือกันเด้อบัดนี้
เดี๋ยวก่อน
ไม้ร่วง
อืม
เพราะว่ามันมีต้นไม้ต้น ต้นห้าห้า
นี่ต้นนี้ใหญ่ดีฮะ
แถวๆนั้น
โอ้ยไฟไฟผม
ก็ที่อะไร
ต้นไม้ใหญ่เป็นตะยานตะยานนี่มาวิน
ไปสิเบิด ไฟไฟไปสิเบิดแล้ววะทั้งเลย
นี่ ที่ว่าพอต้องแลไป
ไม่พูดในสิ่ง
นอนสลบเกือบอยู่หันตัว
โอ้ย
นี่นะครับ
มาเที่ยวก่อนที่ท่านผู้ชม
ในป่าได้เดิมตรงนี้นะครับ
นี่แหละครับที่ว่าดังๆปังๆบ้างหันบ่
ก็จะประมาณนี้นะครับ
เออดังๆบอกฟังอยู่ทางนั้น
อืมเบาแล้วบัดนี้งานนี่
โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็เอาตามนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมพาคนเดิม
บ่
มาวิน Channel ก็จะมีเซนและก็ทองแหล่คนเดิมนะครับ
ตกปลวกนี้เห็นคล้ายๆเป็นเจ็ดเจ็ดนะครับท่านผู้ชม
ก็ที่อยู่ที่ศาลดอนปู่ตานะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับสำหรับวันนี้
ไม่รู้
สวัสดีครับผม
ยังไงนะครับนี่
แล้วก็ผมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมนะโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
มองปลวกนี้ครับนี่เป็น คล้ายๆเลขเจ็ดสองโต นะครับท่านผู้ชม
นี่ท่านผู้ชมนี่แหละครับ
เชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
เสียงดังปึงปังปึงปังบนหันเดี๋ยวพอทองแลคนเดิม
ก็จะได้กราบลา
อยู่โดนบ่ได้ต้องกราบลาหมู่เจ้าหรอ
ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆทุกท่านราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับจากศาลปู่ตาไปอืม
ขอให้